สวัสดีครับแฟนบอลทูเดย์ครับนำข่าวสารฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันครับแมนยูเต็ดมีเกมลงเตะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเวลา เจ็ดโมงเช้านะครับ อย่าลืมตื่นมารับชมกันทาง เอ็ม ยู ที วี แล้วก็ beIN Sport หนึ่ง ครับ วันนี้เนื้อหายังคงเน้นไปที่ข่าวซื้อขายเหมือนเดิมครับ รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยพูดถึงดีลหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับ อาร์เซนอลนะครับ เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำลังจะเปิดตัวเป็นทางการในตัวกองหลังริคาโด คาลาฟิโอลี่ครับทำให้โบโลญญาต้องหาตัวแทนครับ พวกเขาก็เล็งไปที่แมตต์ฮุมเมล มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปที่ฮุมเมล ตอนนี้รอ ฮุมเมลตัดสินใจครับว่าจะมาร่วมทีมโบโลญญาหรือเปล่า ตอนนี้ตั้งแต่เป็นฟรีเอเย่นต์อยู่นะครับ เป็นกองหลังตัวเก่าที่มีประสบการณ์สูง เคยค้าแข้งกับทั้งดอร์ทมุนด์แล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกมาแล้ว ส่วนเชลซีเนี่ยกำลังจะได้ตัวฟิลิปจอร์เกนเซนครับผู้รักษาประตูของ บียาร์เรอัลครับ ราคาเนี่ยมีการพูดคุยกันที่ ยี่สิบ ล้านยูโรนะครับ ตอนนี้คุยเรื่องโครงสร้างดีลกันอยู่ ใกล้เสร็จลุล่วงแล้วไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้วันที่คลิปปล่อยไปเนี่ยเสร็จหรือยังเลยครับ ก็เป็นผู้รักษาประตูฝีมือดีครับ เชลซีต้องการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนี้ แล้วก็กำลังจะได้จาก บียาร์เรอัลตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย Final Stage ในการพูดคุยกันระหว่าง สอง สโมสร ทางฝั่งยูไนเต็ดก็มีอัปเดตคนที่ หลายๆคนคิดถึงอย่างดาบิดเดคาครับล่าสุดเนี่ยเขาได้รับความสนใจจากทีมอิตาลีอย่างเจนัวนะครับพร้อมจะดึงไปร่วมสโมสร ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่การตัดสินใจของสโมสรเจนัวเองว่าจะดึงไปร่วมทีมหรือเปล่า เพราะว่าเดคาเนี่ยพร้อมย้ายไปเล่นในอิตาลีนะครับก็เป็นสโมสรหนึ่งที่หลายๆคนคุ้นหูคุ้นชื่อกันในเกาโชซิลอาต้องการเสริมขุมกำลังในเกมรับครับเดคาเนี่ยไม่มีทีมมาตลอด หนึ่ง ปีเต็มครับแล้วเขาก็ยังฝึกซ้อมด้วยดี สี่ วันต่อสัปดาห์ครับเพื่อพัฒนาฝีมือแล้วก็ยังคงรักษามาตรฐานต่อไปเดี๋ยวดูว่าเดคาจะได้ทีมใหม่หรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ทีมใหม่หรือว่าไม่มีข้อเสนอที่ดีเข้ามาก็อาจจะแขวนถุงมือได้เหมือนกัน มาดูดีลของแมนยูเต็ดครับเรื่องของแบ็คขวาครับที่ปีศาจแดงกำลังทำการบ้านเรื่องการปล่อยอารอนวิสซาก้าออกไปนะครับตอนนี้เนี่ยมีความสนใจจากทั้งกาลาตาสลายและก็อินเตอร์มิลานครับแม้ว่าจะเชื่อมโยงกับดันเซลดุมฟรีอยู่ด้วยแต่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าดุมฟรีอาจจะไม่อยากย้ายสลับขั้วมาที่ยูไนเต็ดแล้วก็เรื่องของดีลแลกตัวเกิดขึ้นได้ยากครับล่าสุดเนี่ยยูไนเต็ดต้องทำการบ้านเรื่องนี้ในการปล่อยวิสก้าเพื่อจะเอาแบ็คขวาคนใหม่เข้ามามีข่าวเชื่อมโยงกับนุสแซมมัสลาอุยแบ็คขวาของไบเยิร์นมิวนิกซึ่งเป็นคนคุ้นเคยเทนฮากเคยทำงานกันที่อาแจ็กนะครับ ดีลกับเวสต์แฮมระหว่างมัสลาอุยกับเวสต์แฮมเนี่ยล่มไปแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ที่ดีลยูไนเต็ดแล้วว่าจะคว้ามาได้หรือเปล่าเพราะว่าอยู่ในขั้นตอน Advanced Talk หรือ Advanced Stage ในการพูดคุยกันนะครับซึ่งนุสแซมมัสลาอุยไม่ต้องการย้ายไปทีมอื่นครับเขาต้องการกลับมาร่วมงานกับเทนฮากอีกครั้งหนึ่งดีลนี้น่าสนใจว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าในช่วงปลายเดือนนี้ต่อต้นเดือนหน้านะครับเป็นตำแหน่งที่หลายคนอยากให้เสริมก็คือแบ็คขวานั่นเองวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามใน Ball Today นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ